ครับผมวันนี้ก็มาตีเบ็ดด้วยมายกยอด้วยครับ ผลงานเรา ปลาสลิดตัวใหญ่ ตะเพียนมากับบาวแท็กครับวันนี้หมาย ของอะไรไม่รู้
ไม่รับไม่รับ
ไปรับไปรับเดี๋ยวดูติดตามชมครับ ไปครับเปิดนี้ <coughs> เบาครับเบา นี่ดูเปิดนี้ครับ อุ้ย ทับปลาด้วย ทับปลาเลย ไปครับ หืม โบท่านวะแท็ก แม่นออกก่อน ยัด ไปครับ เนี่ยโอ้โหคนปลา อู้ ไปยังวะ
ปนิน
โอ้ จวดเลยวะ ไปครับ เรียบร้อยอู้ตะเพียนใหญ่ครับ
นี่แหละเมื่อกี้เนี่ย
อืมตะเพียนใหญ่ แจ๋วจัด
อุ้ย
ตะเพียนใหญ่ครับ ดูครับหน้าตามันเอาเรื่องเลยเนี่ยมานี่มา เอา เอา ไปครับเปิดนี่ครับ หัวมีตัวไหม ไอ้มีตัว นี่น้ำลึกหน่อย มาแล้วไปครับ มาแล้ว ไป